สวัสดีเพื่อนๆในช่อง YouTube รองเท้าฟุตบอลกันเองทุกๆคนนะครับ แล้วก็สวัสดีเพื่อนๆที่กำลังติดตามรับชมอยู่ใน Facebook Fanpage รองเท้าฟุตบอลกันเองทั้งสองแฟนเพจด้วยนะครับ วันนี้ เจอกัน ได้ยินเสียงผมอีกครั้งหนึ่งนะครับ มีรองเท้าเอามารีวิวให้กับเพื่อนๆได้รับชมนะครับ วันนี้นำเจ้าตัวรองเท้า Nike Tiempo นะครับเอามารีวิวให้ดูกันนะครับ ก่อนหน้านี้ผมเองรีวิวเจ้าตัวรองเท้า Nike Tiempo Legend สิบ มาแล้วในหลายๆสีนะครับ วันนี้เอามาอีกหนึ่งสีที่บอกได้เลยว่าสีนี้สวยมากๆนะครับ เป็นรองเท้าสีเงิน แล้วก็มีพื้นสีเขียวเส้นขอบต่างๆที่เป็นสีเขียว บอกได้เลยว่าสวยมากๆจริงๆนะครับ อ่ะแต่ก่อนอื่นก่อนที่จะไปดูรีวิวเจ้าตัวรองเท้าคู่นี้กันแบบยาวๆเต็มๆนะครับ ก็ขอฝากเพื่อนๆที่เข้ามารับชมในช่อง YouTube นะครับ เข้ามาแล้วก็ขอฝากกด Subscribe กดติดตาม กดกระดิ่ง กดไลค์ กดแชร์ เป็นกำลังใจให้กันด้วยกันแล้วกันนะครับ อ่ะ คราวนี้เรามาดูกันสำหรับเจ้าตัวรองเท้าคู่นี้นะครับ Nike Tiempo Legend สิบ คู่สีเงินนะครับ แล้วก็มีพื้น นะครับ ชุดพื้นสีเขียวนะครับ ลายเส้นของตัว อักษรสัญลักษณ์ต่างๆนะครับ สีเขียวแบบนี้บอกได้เลยว่าสวยมากๆนะครับ อ่ะ เรามาดูกันนะครับสำหรับเจ้าตัวรองเท้าคู่นี้นะครับ อย่างที่บอกไปนะครับ ว่าเจ้าตัวรองเท้าคู่นี้เป็นตัว รองเท้าที่ สีบอกได้เลยว่าสีคือ คิดนะ คิดภาพตามก็แล้วกันนะครับ ถ้าเจ้าตัวรองเท้าสีเงินเงินแบบเนี้ยไปอยู่ในสนามหญ้าสีเขียวๆนะ มันเป็นสีอะไรที่แบบตัดกับสีพื้นตรงพื้นสนามมากๆเลยนะครับ คือสวยจริงๆนะครับ สวยจริงๆรองเท้าคู่นี้นะ นี่ อ่า ให้ดูนะครับ สวยมากๆ บอกได้เลยว่าสวยจริงๆนะครับ อ่ะ เรามาดูกันนะครับ เจ้าตัวรองเท้าคู่นี้นะครับ อย่างที่ผมเคยบอกไปนะครับว่าเจ้าตัวรองเท้า Nike Tiempo Legend สิบ นะครับ ผมเองรีวิวมาแล้ว หลายๆสีนะครับ ไม่ว่าจะเป็นสีขาวแดงนะครับ สีส้ม สีฟ้านะครับ สีเขียวมิ้นท์นะครับ สีดำ นะครับ รีวิวมาแล้วหลายสีมากๆนะครับ ตัวนี้ก็เช่นเดียวกันนะครับ วัสดุที่นำมาใช้ในการทำตัว upper นะครับ ก็เป็นวัสดุหนัง กึ่งสังเคราะห์นะครับ หนังกึ่งสังเคราะห์นะครับ บอกได้เลยว่าตัวนี้เป็นหนังกึ่งสังเคราะห์ไม่ใช่หนังแท้นะ อย่าเพิ่งเข้าใจว่าตัว Nike Tiempo ทำมาจาก ตัววัสดุหนังแท้นะครับ ไม่ใช่นะครับ ตัวนี้ทำมาจากวัสดุหนังกึ่งสังเคราะห์นะครับ มีชื่อเรียกว่า ไฟทัสนะครับ จะเขียนบอร์ดอยู่ตรงนี้ทั้งสองข้างนะครับ จะเขียนบอกว่า Flytouch นะครับ ซึ่งเป็นวัสดุหนังกึ่งสังเคราะห์นะครับ เวลาเราบีบอย่างเงี้ย มันมีความรู้สึกเหมือนกับหนังแท้นะครับ มีมีความรู้สึกเหมือนกับหนังแท้นะ แต่มันไม่ใช่หนังแท้นะครับ ไม่ใช่หนังแท้นะครับ ซึ่งตัวรองเท้านะครับ ตัว upper จะแบ่งเป็นสองส่วนนะครับ ส่วนแรกส่วนที่เป็นสีเงินตรงเนี้ย เราจะเห็นว่ามันเป็นสีเงิน จะเป็น upper ชั้นด้านนอกนะครับ เป็น upper ชั้นด้านนอก ถ้าเราดูบริเวณตรงเนี้ยเห็นไหมตรงเนี้ยมันจะเป็น upper ชั้นหนึ่งนะครับ นี่นะครับ เป็น upper ชั้นหนึ่งชั้นชั้นที่เป็นสีเงินเงินตรงนี้นะ ตรงนี้จะเรียกเรียกวัสดุตรงนี้ว่า Flytouch นะครับ Flytouch นะครับ เป็น upper ชั้นด้านนอกนะครับ ส่วน upper ชั้นด้านในที่เป็นวัสดุผ้านะครับ จะเป็นวัสดุที่เรียกว่า Flyknit นะครับ เดี๋ยวผมให้ดูนะครับ มันจะมีเขียนบอกอยู่ตรงนี้นะครับ ถ้าผมจำไม่ผิดนะ อ่า สักครู่นะครับ อ่า นี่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 นะครับ บริเวณด้านส้นเท้าตรงนี้จะเขียนว่า Flyknit นะครับ จะเป็นวัสดุผ้านะครับที่ใช้ทำตัว upper ในชั้นด้านในนะครับ นี่ตรงนี้ก็จะเขียนบอกว่า Flyknit นะครับ เนี่ยบริเวณผ้าในส่วนตรงนี้นะครับ อันนี้คือวัสดุ Flyknit ทั้งหมดเลยนะครับ ด้านในตรงนี้ด้วยนะครับ จะเป็นวัสดุผ้านะครับ อันนี้ก็เป็นลักษณะของตัว upper ที่เป็นหลักๆเลยก็จะเป็นตัว upper ที่เป็นสองส่วนนะครับ ส่วนด้านนอกนะครับก็คือวัสดุ Flytouch นะครับ ส่วน upper ชั้นที่เป็นผ้าที่เป็นข้อ ที่เป็นผ้าอยู่ตรงส่วนตรงนี้นะ อันนี้เป็นวัสดุ Flyknit นะครับอ่าสีของเจ้ารองเท้าคู่นี้เป็นลักษณะของสี two-tone นะครับ บริเวณตัว upper ที่เป็นตัวหนังสังเคราะห์ตัวนี้อาจจะเป็นวัสดุสีเงินนะครับ เป็นสีเงินนะครับ แล้วก็ส่วนบริเวณส้นรองเท้านะครับ จะเป็นตัว upper ที่เป็นสีดำนะครับอ่าอันนี้ก็เป็นลักษณะของตัว upper นะครับ นี่ลวดลายของตัว upper ตรงนี้นะครับ ก็จะเป็นตัวมีจุดๆนะครับอ่ามีจุดๆบริเวณตรงนี้นะครับนี่อันนี้ก็เป็นลักษณะของตัวด้านหน้าเท้านะครับ ข้างเท้าด้านนอกนะครับ ข้างเท้าด้านนอกจะมีสัญลักษณ์ไนกี้นะครับ สีดำแล้วก็เส้นขอบสีเขียวนะครับ ตรงปลายจะเขียนคำว่า Tempo ติดอยู่นะครับ ด้านส้นเท้าก็จะเป็นสัญลักษณ์อ่า Tempo ติดอยู่บริเวณด้านส้นเท้าทั้งสองข้างนะครับอ่าข้างเท้าด้านในนะครับ ก็จะมีสัญลักษณ์ไนกี้นะครับนี่แบบนี้นะครับ การเย็บต่างๆนะครับนี่ ส่วนด้านบนนะครับจะมีรูรอยเชือกรองเท้าอยู่ทั้งหมดหกคู่นะครับ ข้างละหนึ่งรูนะครับด้านบนก็มีสัญลักษณ์ Tiempo สีเขียว ติดอยู่นะครับแล้วก็มีเชือกรองเท้านะครับเป็นเชือกเส้นแบนแล้วก็เชือกเส้นใหญ่นะครับ นะครับ อันนี้เป็นลักษณะของตัว upper นะครับ ส่วน insole ด้านในนะครับ insole ด้านในก็จะมี แผ่นรองรองเท้านะครับด้านบนจะเป็นแผ่นผ้านะครับ ส่วน ด้านส้นเท้านะครับจะเขียนคำว่า Tempo ติดอยู่นะครับเป็นสัญลักษณ์สีเขียวนะครับ ด้านส้นเท้าอ่ะ ด้านพื้นนะครับก็จะเป็นแผ่น อี โอ Foam นะครับสีดำ นะครับอันนี้ก็จะเป็นแผ่นผ้านะครับ ส่วนด้านในนะครับ <coughs> ขออภัยด้วยจริงๆนะครับขออภัยด้วยจริงๆ <coughs> ส่วนด้านในนะครับก็จะเป็น ตัว upper ที่เย็บไว้นะครับเย็บพื้นด้านในนะครับ จนถึงด้านในทั้งหมดเลยนะครับ ตัวนี้ไซส์ที่ผมนำนำมารีวิวก็คือไซส์นี้เลยนะครับ อ่า นะครับ ส่วน soft บริเวณด้านในนะครับจะเป็นสีดำนะครับเนี่ย สีดำทั้งหมดเลยนะครับแล้วก็มีมีฟองน้ำเสริมอยู่ด้านในนะครับ ด้านในบริเวณด้านส้นเท้าก็จะมีแผ่นกันกระแทกนะครับ นี่อยู่ด้านในนะครับ อ่าอันนี้ก็เป็นลักษณะของตัว insole ด้านในนะครับนี่ ด้านในถ้ามือล้วงเข้าไปนะคือนุ่มมากนะครับนุ่มมากๆนะครับ นี่ คือตัวเนี้ยถึงแม้ว่าจะเป็นหนังกึ่งสังเคราะห์นะไม่ใช่หนังแท้นะแต่ตัว upper มันมีความนุ่มมากๆนะครับ เนี่ยเอามือกดดูนะครับ นุ่มมากๆนะครับอ่าอันนี้เป็นลักษณะของตัว upper นะครับต่างๆนะครับลวดลายสัญลักษณ์ต่างๆนะครับนี่ สวยงามจริงๆนะครับอ่าคราวนี้เรามาดูพื้นกันบ้างนะครับ เจ้าพื้นของเจ้าตัวรองเท้าคู่นี้นะครับก็จะเป็น พื้นสีเขียวนะครับพื้นสีเขียวมากับปุ่มที่เป็นปลายปุ่มสีดำนะครับส่วน พื้นของปุ่มนะครับเนี่ยจะเป็นสีเขียวนะครับ นี่ ด้านส้นเท้ามีสัญลักษณ์ อ่า Tiempo นะครับติดอยู่นะครับนี่ พื้นเป็นพื้นสีเขียวแบบนี้เลยนะครับ ปุ่มมีทั้งปุ่มกลมแล้วก็ปุ่มใบมีดนะครับแล้วก็มีปุ่ม ปุ่มหัวลูกศรด้านบนนะครับ แล้วก็มีแบบเป็นจุด จุดจุดล็อกศูนย์กลางนะครับเอาไว้หมุนตัวพลิกตัวนะครับนี่ อันนี้ก็จะเป็นตัวชุดพื้นนะครับ ตรงกลางมีสัญลักษณ์ไนกี้นะครับนี่จะเป็นสัญลักษณ์ที่นูนขึ้นมาจากตัวพื้นนะครับ อ่า อีกข้างหนึ่งนะครับ อีกข้างหนึ่งนะครับ นะครับ ตรงกลางก็มีแกนกลางนะครับ เพื่อรับน้ำหนักบริเวณกลางเท้านั่นเองนะครับ อ่า สวยงามมากๆนะครับ สวยงามมากๆนะครับ การอัดกาวนะครับ ก็เป็นการอัดกาว การอัดพื้นนะครับ เป็นการอัดกาวทั้งหมดเลยนะครับนี่ อ่า นะครับ สวยงามมากๆนะครับ บอกได้เลยนะ ใครที่อยากได้รองเท้าแบบใส่แล้วแบบสบายเท้าใส่แล้วนุ่มๆนะครับ ใส่ไว้ซ้อม ใส่ไว้เล่นจริงๆ ใส่แล้วแบบคนหน้าเท้าบานใส่ได้อะไรเงี้ย บอกได้เลยว่า Tiempo รุ่นนี้ตอบโจทย์จริงๆนะครับ เพราะว่าผมเองลองสวมใส่มาแล้วหลายๆคู่นะครับ แล้วก็ใส่เล่นจริงๆด้วยนะ เวลาเอาไปใส่ซ้อมอะไรเงี้ย จะจะชอบใส่ Tiempo นะครับ เพราะว่าใส่แล้วมันสบายเท้าจริงๆ ถ้าสังเกตดูนะครับ หน้าเท้ามันจะถูกออกแบบมาให้แบบหน้ากว้างมากนะครับ แล้วก็ปลายเท้าอ่ะมันไม่ได้เลี้ยวไปด้านหน้านะครับ มันเหมือนกับ มันจะออกแบบมาแบบสั้นๆแบบมนๆนิดนึงนะครับ มันเลยทำให้เวลาใส่แล้วมันด้านหน้าเท้าจะไม่ค่อยได้เหลือเท่าไหร่นะครับ เดี๋ยวเราติดตามกันดูในรีวิวในการสวมใส่อีกทีนึงก็แล้วกันนะครับ ถ้าไม่เชื่อนะ รอดูนะครับอ่ะอันนี้ก็เอามารีวิว upper ให้เห็นกันนะครับ เดี๋ยวเรามาชั่งน้ำหนักให้ดูกันหน่อยว่าน้ำหนักจะอยู่ที่เท่าไหร่นะครับ หน่วยเป็นกรัมนะครับ ขอเลือกเอาข้างนี้ก็แล้วกันนะครับ ขอเอากระดาษออกก่อนนะครับ อ่า นี่นะครับ มีแผ่นรองรองเท้าด้านในนะครับ ด้านในไม่มีอะไรนะนี่ ตัวนี้อย่างที่เห็นกันนะครับ ก็เป็นไซส์ สี่สิบเอ็ด นั่นเองนะครับ อ่า ชั่งลงเลยก็แล้วกันนะครับ น้ำหนักอยู่ที่ สองร้อยสามจุดห้า กรัมนะครับ สองร้อยสามจุดห้า กรัม ก็ถือว่าเป็นน้ำหนักที่เบาเลยทีเดียวนะครับ ถ้าเทียบกับตัว Nike Tiempo รุ่นอื่นๆก่อนหน้านี้นะครับ ก็น้ำหนักก็อยู่ที่ประมาณนี้นะครับ ถ้าเป็น Tiempo Legend สิบ นะ จากที่เคยรีวิวก็น้ำหนักจะอยู่ที่ประมาณ สองร้อย นิดๆนะครับ มีบวกลบกันไปนิดหน่อยนะครับ อ่า คราวนี้นะครับ รีวิวให้ดูกันแบบ ชัดๆ เต็มๆกันไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วสำหรับเจ้าตัวรองเท้า Nike Tiempo Legend สิบ นะครับ เดี๋ยวยังจะมีรีวิวในการสวมใส่ให้ดูอีกหนึ่งรีวิวนะครับ ใครที่อยากจะดูรีวิวสวมใส่ก็สามารถเข้าไปดูได้เลยตอนนี้นะครับ ผมแปะลิงก์ทิ้งสคริปต์ไว้ให้บริเวณมุมจอขวาด้านบนเป็นที่เรียบร้อยนะครับ เข้าไปแล้วก็ อย่าลืมนะครับกด Subscribe กดติดตามกดกระดิ่งกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยกันแล้วกันนะครับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนกันแล้วกันนะครับสำหรับเพื่อนๆคนไหนที่สนใจอยากจะสั่งซื้อนะครับสามารถสั่งซื้อได้ที่ Facebook รองเท้าฟุตบอลกันเองนะครับมีจำหน่ายในไซส์ สามสิบแปดถึงสี่สิบห้า นะครับยังไงแล้ว inbox สอบถามเข้ามาก่อนได้เลยนะครับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนกันแล้วกันเดี๋ยวเจอกันใหม่โอกาสหน้าสวัสดีครับ